สวัสดีค่ะ คุณป้าพาเพลินมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคุณป้าพาเพลิน วันนี้มาพบกับคุณป้าพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้าพาเพลินพามาพบกับบอนสี รวยล้นฟ้านะคะ อันนี้เป็นรวยล้นฟ้าของไทยนะคะ ทีนี้คุณป้า ก็จะพามาให้รู้ข้อมูลของว่า บอนสีรวยล้นฟ้าต้นนี้เขาได้มายังไงเขา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เขาผสม ออกมาเป็นรวยล้นฟ้านี่คือต้นอะไรนะคะ รวยล้นฟ้านี่ก็คือจะเป็นลูกผสมระหว่างสีลำพูนนะคะกับมิ่งมงคล นะคะ โดยคุณพิเชษฐ์ สุดทูป นะคะ ก็คือผสมพันธุ์เมื่อปี 2560 นะคะ แล้วก็ คุณพิเชษฐ์สุดทูปนี่เขาได้จดทะเบียน เพื่อจะจดชื่อเป็นรวยล้นฟ้านี้นะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2562 นะคะ ลักษณะของต้นนี้ก็คือ สูงเต็มที่ก็จะอยู่ที่ 30 เซนถึง 35 เซนนะคะ พื้นใบ เขาก็จะเป็นสีแดงอมชมพูนะคะพื้นใบของเขา นะคะกระดูกเส้น และสะดือนี่จะสีขาวเลยเห็นไหมคะนี่เป็นรวยล้นฟ้าของไทยนะคะ ระหว่างหู ก็จะมีสีเขียวนี่คือตรงนี้นี่ระหว่างหูเขานี่ก็จะมีสีเขียวปนนะคะ นี่คือลักษณะของรวยล้นฟ้านะคะ ใบของเขาก็จะหนาๆ แล้วก็มีลักษณะห่อเล็กน้อยนะคะเนี่ย เขาก็จะมีการห่อเล็กน้อย ลักษณะใบของเขานะคะ ปลายเรียวกลม ก้านใบของเขา จะสีเขียวเขาเรียกสีเขียวก้านมะลินะคะนี่จะเป็นแบบนี้ นะคะทีนี้เราก็มาดูต้นพ่อหรือต้นแม่พันธุ์นะคะ ก็คือเขาผสมกันน่ะระหว่างมิ่งมงคลคือมิ่งมงคลคือต้นนี้ ที่บ้านเรามีพอดีนะคะต้นมิ่งมงคลคือต้นนี้ นะคะแต่ต้นสีลำพูนน่ะเราไม่มีแต่เรามีรูปให้ดูนะคะว่าสีลำพูนเขาจะลักษณะแบบไหนนี่นะคะ มิ่งมงคลที่เป็นต้นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เขาก็ ผสมพันธุ์กันออกมา คือคุณพิเชษเนี่ยนะคะเขาใช้สองต้นนี้คือคุณศรีลำพูน กับมิ่งมงคล มิ่งมงคลคือต้นนี้นะคะ ศรีลำพูนเดี๋ยวเรามีรูปให้ดูนะคะ เราไม่มีต้นจริง แต่มิ่งมงคลคือต้นนี้ ผสมพันธุ์กันระหว่างสองต้นนี้ ออกมาเป็นรวยล้นฟ้านะคะ ข้อมูลที่เราได้มานี่ก็คือได้มาจากกลุ่มบอนสีนะคะ ที่เขาลงไว้ แล้วเผอิญเรา มีสองต้นนี้พอดี แล้วส่วนต้นสีลำพูนนี่จริงๆคุณป้าน่ะ ตามหาอยู่ แต่ยังไม่มีใครลงขายให้คุณป้าเลยนะคะ ระหว่างคือต้นสีลำพูน แต่คุณป้ามีรูปก็คือลักษณะใบเขาจะเป็นสีแดงๆนะคะ นะคะ ก็คือความเป็นมาของรวยล้นฟ้าก็คือเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างสีลำพูนกับมิ่งมงคลนั่นเองนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะคือสีลำพูนนะคะ ลักษณะคือดอกออกแบบนี้เลยนะคะ เราถึงจะผสมพันธุ์ได้นะคะ ลักษณะทั่วไปของสีลำพูนนี่ก็จะคือ ขอบใบจะสีเขียวอมน้ำตาลนะคะ แล้วก็ บริเวณใบนี่ก็จะเป็นสีชมพูอมแดงนะคะ นี่คือสีลำพูน สำหรับบอนสีสีลำพูนนี่นะคะ จะอยู่ในตับจังหวัดนะคะ ซึ่งก็หายากอยู่เหมือนกัน นะคะ คือไม่ค่อยมี ก็ถือได้ว่าเป็นบอนสีที่ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของ รวยล้นฟ้านี่ สูงเต็มที่30เซนนี่ก็จะประมาณ1ไม้บรรทัดนะคะ 30-35 เซนคือเขาสูงได้เท่านี้ ก็คือจะเป็นบอนลักษณะไม่ใช่บอนฟอร์มกอใหญ่มาก นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณป้าพาเพลินก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปด้วยเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ บอนสีรวยล้นฟ้านะคะ ความเป็นมาของรวยล้นฟ้าว่า เขามา กว่าจะมาเป็นรวยล้นฟ้านี่เขาต้องผสมพันธุ์ระหว่างอะไรกับอะไรนะคะนี่คือรวยล้นฟ้าบ้านคุณป้าเอง เลี้ยงมา หลายเดือนแล้วนะคะ ฟอร์มได้ประมาณ4ใบเนี่ยใบที่5ใบที่5กำลังเป็นหลอดอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณป้าพาเพลินขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้คุณป้าพาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ